สวัสดีค่ะ มารีวิวเกมนะคะสำหรับวันนี้ ก็มารีวิวเงินเข้านะคะ ครั้งที่แล้วเป็นคลิป ถอนเงินนะคะ ส่วนคลิปนี้เป็นคลิป รีวิวเงินเข้านะคะ ได้เข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะ สดๆร้อนๆวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พศคศสองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ศูนย์จุดสามห้า ยูโรนะคะ ก็คือเงินไทยก็ประมาณ สิบสามบาทหกสิบห้า สตางค์นะคะ เข้า PayPal เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ยอดใน PayPal นะคะ ยอดใน PayPal ก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับเกมนี้ก็ได้เงินจริงนะคะ ขอเข้า PayPal แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ สดๆร้อนๆนะคะ เพิ่งเข้ากันเลยทีเดียว ได้รับจาก Just Dice จี เอ็ม บี เอช นะคะ นั่นก็คือเกมนี้นะคะ Money RAW นะคะ นี่ค่ะ Money RAWR นะคะ ได้เงินจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อดูคลิปที่ได้เงินจริง หรือว่าแอปไหนที่ได้เงิน แอปไหนที่ไม่ได้เงินนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ